โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในรายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เที่ยวไหนครับ ก็อยู่กับพี่โชคครับผม เย้วันนี้ ก็คือวันนี้พี่โชคมานะครับ ก็มาเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ ก็คือวันนี้พี่โชคได้เปลี่ยนรถใหม่นะครับ จากคลิปที่ผ่านมาพี่โชคขับ Royal Enfield ตอนนี้พี่โชคได้เปลี่ยนเป็นฟึบฟึบมันคืออะไรพี่
คาวาซากิครับ
คาวาซา
ดับเบิลยู แปดร้อย
โอ้โห นี่คือ Kawasaki w แปดร้อย ก็เป็นรถสไตล์คลาสสิก
ใช่แล้ว
ก็
สไตล์คลาสสิก
คลาสสิกของคาวาเขาใช่ไหม
ใช่
ก็ถ้าใครคุ้นตาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรุ่นเล็กสุดก็คือเป็น ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า
อ่าร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่ไหม แต่ตัวนี้คือตัว
แปดร้อย
มันมีใหญ่กว่านี้ไหม
สุดแล้วครับ
ก็คือไซส์เนี้ยจะมีสูงสุดก็คือเจ้าตัว แปดร้อย ตัวนี้
อ่าถ้าไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นสี่สูบ
ซึ่ง อ๋อ คือจะขยับเป็นอย่างอื่น
ถ้าสี่สูบมันจะเป็นเอ่อ แซด เก้าร้อย อาร์ เอส มั้ง
อ๋อ จะเป็นซีรีส์ Z
ใช่
ใช่ไหม
แต่
ตัวนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นสองสูบ
สองสูบ
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่ารีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังว่าเอาเป็นว่าเปรียบเทียบกับตัวตัวเก่าเนาะ feeling ของตัวตัวนี้กับ Royal Enfield ที่พี่โชคเพิ่งรีวิวไปก่อนนั้นเนี้ยนะครับถ้าเคยเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ใครอยากรู้ว่าสองรุ่นนี้แบบมองเพราะเพราะส่วนใหญ่ก็จะมาเปรียบเทียบกัน
เห็นฝรั่งอ่าเอามาเปรียบเทียบกันเยอะครับ
ก็คือเอา แปดร้อย ตัวนี้มาเปรียบเทียบกับตัว Royal Enfield ที่เป็นรุ่น
Interceptor
Interceptor หกห้าศูนย์
ครับ
มันก็คือจะอยู่ในเลนส์ใกล้ๆเคียงกัน
อ่า
ใช่ไหม
เป็นว่ามันเป็นรถในกลุ่มคลาสสิกอ่ะเหมือนกันแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าอ่าตัว
อืม
Interceptor อ่ะก็เป็นตัวท็อปของ Royal Enfield เขาแต่ถ้าเป็น
อืม
Kawasaki ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของตัวนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัว
ก็ตัวนี้ W
หกห้าศูนย์
อืม W หกห้าศูนย์
อ่าแต่ว่าหกห้าศูนย์เนี่ยในไทยไม่มีขาย ถ้ามีก็จะเป็นรถ
อืม
Invoice ครับแล้วก็ถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเขาจะเล่นหกห้าศูนย์แล้วก็เพิ่งจะมามีแปดร้อย
อืม
อ่าทีนี้จริงๆแล้วตัวหกห้าศูนย์กับตัวแปดร้อยเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยอ่ายกเว้นแต่ว่าตัวแปดร้อยตัวใหม่ที่เป็นตัวของปีสองสองศูนย์สองศูนย์สองสองหนึ่งเนี่ย
นี่คือ อ่า
อ่าจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ปีสองศูนย์หนึ่งเก้าเขาก็จะเป็นหน้าดิสหลังดิสแล้วครับมี เอ บี เอส
สองศูนย์หนึ่งเก้า
ใช่
ถ้าเป็น W แปดร้อย
ใช่
แล้วนี่ตัวนี้ปีอะไรเนี่ย
สองศูนย์หนึ่งเจ็ด
อ๋อ นี่คือปีสองพันสิบเจ็ด
อ่าจะเป็นตัวคลาสสิก
จะจะเป็นหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดัมเบรก
อ่าและเอกลักษณ์ก็คือจะ
อ่ะมี
มี
การกระทุ้งอันนี้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า ในเว็บเรียกก้านกระทุ้งวาล์ว
ครับการ
บางคนบอกว่ามันคือเพลาราวลิ้น
อ่ะก็แล้วแต่แต่มันก็คือทำงานเกี่ยวกับระบบวาล์วเปิดปิดข้างบนนั่นแหละก็คือเป็นเป็น
ครับ
character ของรถ ดับเบิลยู แปดร้อย คือทรงจะเป็นเห็นไอ้เจ้าตัวนี้
อ่าแล้วก็เอกลักษณ์ของตัวนี้มันจะต่างกับไอตัวอินเตอร์ หรือว่าตัว Triumph เนี่ยตรงที่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นตัวอินเตอร์เนี่ยมันจะเอียงอย่างนี้ แต่ตัวนี้
อินเตอร์อินเตอร์อะไรนะ อ๋อ Interceptor ก็มีเหมือนกันเหรอ
Interceptor ไม่ไม่มีอันนี้แต่ว่าเสื้อสูบอะ
ครับ อ๋อเสื้อมันเอียง
เสื้อจะเอียง
อ๋อองศา
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าเป็นของ W จะเป็นตั้ง
ตั้งเลย ซึ่งถ้าตัวตัว
อ๋อ
Royal Enfield ที่เป็นตัวคลาสสิกห้าร้อยอ่ะจะเป็นเสื้อสูบตั้ง
Royal Enfield ใช่ใช่จะมีตัวที่ไม่มีหม้อน้ำ
อ่า
ใช่ไหมตัวที่เป็นเครื่องแบบ
เป็นตัวสตาร์ทตีนอ่ะ
ดูเก่าๆหน่อย อ๋อสตาร์ทตีน
สตาร์ทตีน
สตาร์ท สตาร์ท
kick start
คลิกสตาร์ทเท้าสตาร์ทเท้า ก็คือจะเครื่องตั้งมันนะครับก็
จะเป็นสูบตั้ง
อันนี้ก็เป็นข้อมูลเริ่มต้นของเจ้า ดับเบิลยู แปดร้อย ของพี่โชคเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบนี้ ก็จากความรู้สึกที่เคยขี่ตัว Royal Enfield แล้วเดี๋ยวผมจะถามว่ามันแตกต่างกับตัวนี้ยังไงอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะสำหรับคนคนที่คนที่เคยใช้เพราะมันสุดตารางเหมือนกันเพราะว่ามาจาก Royal Enfield มันก็สุดของ หกห้าศูนย์ เขาใช่ไหมอันนี้ก็มาสุดของที่เป็นไซส์ ทรงคลาสสิกสองสูบของคาวาฉะนั้นก็จะได้บอกว่าใครที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้เนี่ยก็คือว่าอ่ามันแตกต่างยังไง feeling อะไรอย่างนี้มากกว่านะแล้วเดี๋ยว อยากรู้ลึกเจาะลึกก็ไปที่ช่องครูโชคได้นะครับโอเคเดี๋ยวครับอ่ะพี่โชคเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวคุยกันนะครับอ่ะทีนี้
ประมาณนี้ครับ
ผมก็คงจะถามเกี่ยวกับว่าความรู้สึกจากตัว Royal Enfield รุ่น Interceptor พอมาขยับมาเป็น ดับเบิลยู แปดร้อย นะสิ่งหนึ่งที่แตกต่างมันเป็นอะไรบ้างพี่
เริ่มแรกเลยเนี่ยคือท่านั่งครับ
ท่านั่ง
เวลาที่ขึ้นเนี่ย เอ่อจะชอบมากเลยคันนี้คือเวลาที่เราขึ้น
ทำไมครับ
มันไม่ต้องพยายาม
คือเบาะมันเตี้ย
เอ่อคือ เคยถอดเบาะแล้วลองคร่อมตัว
มันยก
Interceptor ดูเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมขาสั้นหรือเปล่า แต่ว่า เวลาที่ขึ้นเนี่ย พอจะดันรถให้ตรงเนี่ย ต้องแบบพยายามออกแรง
อืมคือน้ำหนัก หรือเปล่า
อ่า ใช่ใช่น้ำหนักรถในการจับให้มันตั้งตรงเนี่ย ตัวอินเตอร์มันจะหนักกว่า
อืม
แต่ว่าจริงๆตัวรถของคันนี้น้ำหนักมันจะหนักกว่าอินเตอร์ประมาณสักสิบโลได้มั้ง
โอ้โหก็เยอะอยู่นะ
แต่ว่าเวลาเราคร่อมอ่ะมันไม่
รู้สึกว่ามันตั้งรถได้ง่ายกว่า
มันไม่ต้องพยายามคือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเหมือนขึ้นเวฟเลย
อืมเอางี้ก็คือสรุปว่าถ้าผมเดาก็คืออย่างที่บอกก็คือว่ามันน่าจะเกิดจากศูนย์ถ่วง
ใช่
ที่ดีกว่าก็ต้องยอมรับเนาะเหมือนเครื่องมันเตี้ยกว่าไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะเตี้ยกว่านะ
ก็คือทำให้เวลาเราพลิกรถขึ้นมามันง่ายกว่าเนาะ ถ้าเกิดอย่างตัวถ้าเดานะว่าอย่างสมมติว่าความรู้สึกของพี่เนี่ยอย่างตัวเจ้า Interceptor เครื่องยนต์อาจจะหรือว่าน้ำหนักของถังที่มันอยู่ด้านบนมันสูง เวลาที่เราโยกรถขึ้นมามันก็เลยมีน้ำหนักใช่ไหม
อืมใช่ใช่
อันนี้ให้ความรู้สึกแบบง่ายกว่า ใช่ไหมแล้วส่วนสูง
ง่าย
อันนี้สูงเท่าไหร่พี่พี่โชคตัวโชคสูงเท่าไหร่
เอ่อตัวตัวผมเองสูงร้อยเจ็ดสามครับ
สูงอ่ะร้อยเจ็ดสิบสามประมาณนี้นะ
อ่า
ก็คือเท้าเป็นไง
ก็รองเท้า Doctor Martens มันก็จะหนาหน่อยประมาณเกือบเกือบนิ้ว
ก็คือเต็มข้อเต็มเท้าได้ อันนี้คือท่านั่ง
เต็มเท้าสบายใจ
อ๋อก็คือว่านั่ง เท้าไม่ไม่ไม่นั่นโอ้ก็งอได้นี่เข่ายังงออยู่เลย
อืม
ก็คือว่าความสูงประมาณนี้คือผู้ชายขี่ได้ร้อยเจ็ดห้าเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบก็น่าจะได้
ใช่ใช่ถ้าเป็นตอนขับอินเตอร์ใช่ไหม
ครับ
มันจะแบบ เหมือนอันเนี้ยคือท่านั่งเหมือนตอนเราถอดเบาะทิ้งก็เหลือแต่โครงอ่ะ
อ๋อแสดงว่า Interceptor
ได้ลักษณะเดียวกัน
สูงกว่า
เบาะสูงกว่าประมาณ สิบ สิบกว่าเซน
สิบกว่าเซนก็เยอะนะ แล้วตัวโครงรถก็สูงกว่าด้วย
กว่า มันเจ็ดร้อยอันนี้มันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
อ่ะ ความสูงจากพื้นจากเบาะฮะเจ็ดร้อยเก้าสิบ
อ่าจากเบาะพื้น
และตัวนั้นก็สูงกว่า
แปดร้อยสิบหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละหรือแปดร้อยห้าเนี่ย
อ๋อแต่พอนั่งแล้วปลายเท้าจะยกไอ้ส้นเท้าจะยกถูกไหม
ใช่ใช่
แต่ตัวนี้วางเต็มได้
วางเต็มแล้วเวลา
อ่านี่ครับประเด็นความสูงนะครับก็
เข็นเนี่ยง่าย
เออมันจะมีผลตอนเข็นใช่ป่ะ
เข็นเข้าเข็นออกเข็นง่ายกว่าเยอะ
อืม ใช่เพราะว่าบางคนจะเข้าใจเรื่องความสูงอะอย่างหนึ่งก็ช่วยเรื่องการทรงตัวแล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องของการเข็น พอรถมันก็มีน้ำหนักเยอะนะพอรถทรงประมาณนี้นะครับ โอเคนี่คือเรื่องของความสูงในท่านั่งอ่ะมาดูเรื่องอ่าอย่างอื่นบ้างความรู้สึก feeling ของเครื่องยนต์มันเป็นไง
เครื่องยนต์
มันสั่นสะท้านไหม
เครื่องยนต์ตัวเนี้ยสั่นกว่าเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยศึกษาแล้วว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นข้อเหวี่ยงแบบสามร้อยหกสิบ
ข้อเหวี่ยงสามร้อยหกสิบ
ก็คือลูกสูบมันขึ้นพร้อมกัน
อ๋อ
ก็คือ แต่ว่าจุดระเบิดสลับกันแต่ว่ามันจุดทุกรอบ
อื
ถ้าตัว Interceptor รู้สึกจะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ
ม อืม
สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็คือ
เป็นสองสูบเหมือนกัน
สองสูบเหมือนกันแต่ว่ามันจะสลับกัน
อืม
สลับกันแล้วก็ มันจะจุดระเบิดเป็นแบบปุก ปุกปุก
อ่า
ปุกแบบเนี้ยแต่อันนี้มันคือ
ครับ
ปุกปุกแต่สลับข้างจุดเฉย
อืมก็เลยให้ความรู้สึกว่ามันสั่นกว่า
ๆสั่นกว่า
ประมาณที่พี่บอกว่ามันสั่นอยู่ประมาณรอบประมาณเท่าไหร่นะ
ช่วงประมาณสักสองพันกว่ารอบอะจะรู้สึกว่ามันจะแบบสั่นๆสองพันกว่ารอบ
สองพัน
มันมันจะมันจะสั่นๆแบบ รู้สึกอะว่ามันสั่น
ก็คือรู้สึกว่ารถมันเริ่มสั่นคือสั่นกว่าคันนู้น
ๆใช่ใช่ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เอาแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันสั่นกว่า
โอเค
แต่พอ
อืม
ดูอะไรหลายๆอย่างรู้สึกว่าคันนี้มันน่าจะขี่ง่ายกว่า
คืออันดับหนึ่งก็คือความสูงของเบาะแล้วก็น้ำหนักศูนย์ถ่วงที่พี่บอก
อ่า feeling
รู้สึกว่ามันคล่องตัวเวลาถอยเข้าถอยออกง่ายกว่า
feeling ดีกว่า
อ๋อทีนี้เครื่องยนต์สั่นแล้วแรง torque พี่
แรง torque ถ้าเทียบถ้าเทียบแรง torque เนี่ยแรง torque คันนี้ดีกว่าอยู่แหละแรงต้นดีกว่าออกตัวดีกว่า
คือมัน แปดร้อยนะ
แต่ว่าช่วง จริงๆ torque ไม่ค่อยได้ torque เท่าไหร่กู
อือฮึ <laughs> คือยังไม่กล้าสุดๆ แต่ความรู้สึกที่คือแตกต่างไหมแตกต่าง
แตกต่างไหมมันมันก็แรงกว่า
แรงกว่าแน่นอน
แรงกว่าแน่นอน แต่ว่าแรงปลายเนี่ย
อืม
แต่ถ้าถ้าถ้าเทียบเนี่ย คือคันนั้นน่ะจะขี่แล้วรู้สึกปลอดภัยกว่า
อืม
ด้วย เอ บี เอส
อ๋อใช่
ตอนสมัยใหม่อ่ะอ่า เอ บี เอส ด้วยด้วยระบบระบบเบรกเขาเขามี เอ บี เอส เขามี Slipper Clutch
ดิสคู่
เป็นดิสดิสหน้าหลัง
อ๋อเป็นดิสหน้าหลังคือดิสหน้าหลัง
ได้แต่ว่าก็เป็นดิสหน้าก็เป็นจานเดี่ยว
โอเค
ไม่ได้เป็นจานคู่แต่ว่า
อันนี้พูดถึง Interceptor นะ
ใช่ Interceptor
ก็คือได้ดิสหนึ่งหน้าหลังเลยแต่ตัวนี้
อ่า แล้วตัว ตัวนี้
ดิส
ดิสเดียว
หนึ่ง แล้วก็ข้างหลังเป็นระบบ
ระบบเบรกเป็นดำ
เป็นดรัมแบบว่าอันใหญ่ๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อในปี
เออ
สองพัน
ตัวใหม่อ่ะ
ตัวใหม่เป็นดิสคู่แล้ว
เป็นอ่าใช่หน้าหลัง
เป็นดิสคู่แล้วก็ก็เป็นประเด็นอ่ะเมื่อกี้คือเรื่องเครื่องยนต์คือตัวแสดงว่าตัวนี้มันมีความรู้สึกว่ามันพุ่งกว่า
ดีเอส
มันวิ่งแต่แล้วก็
พุ่งกว่า แรงต้นดีกว่า
แรงต้นดีกว่า ฉะนั้นที่พี่พูดก็คือรู้สึกเสียวกว่า แสดงว่าระบบเบรกมันถ้าเทียบกับตัว Interceptor คือการเอาอยู่ของเบรกเนี่ย
ยังไม่มั่นจริงๆ น่าจะบอกว่ายังไม่มั่นใจกับระบบเบรกแบบนี้มากกว่า เพราะว่าขับเป็น เอ บี เอส มา
ตลอด
ตั้งแต่ซี
อืม
บี ห้าร้อย เอฟ
อืม
คันนั้นก็ขับมาเป็นแสนโลเนี่ย คืออยู่กับเอ
คันนั้นก็โอเค
บี เอส มาตลอด
พอมาเจอตัว Interceptor ก็เป็น เอ บี เอส เหมือนกัน
เอ บี เอส Forza ก็เป็น เอ บี เอส
พอมาวันนี้
ไอตัวอะไรนะ เอ็น แม็ก ก็ เอบี
เอ็น แม็ก
เอส
อ่า
พอมานี้มันเหมือนตอนที่ขับเวสป้า
ครับ
เวสป้ามันจะเป็นดิสหน้าหลังดำแต่อันนั้นคือรถมันเล็กไง
อ่า รถเล็ก แต่พอมาประตูนี้คือมันแรง
มันแรง
น้ำหนักด้วย
อ่าแต่ถามว่าอยู่ไหมจริงๆก็รู้สึกว่ามันก็อยู่แหละ เวลาแบบจะเข้าโค้งแล้วเราแบบเบรกจึกแล้วพับรถเข้าไปอ่ะ
เรา อืม
มันก็ได้อยู่เพียงแต่ว่าไม่ค่อยกล้ายังไม่ชิน
เอายังไม่ชินกับรถส่วนหนึ่ง แต่ว่าเขาแต่ถ้าเกิดว่าหนึบๆเอาความตรงจากตัวตัวนั้นกับตัวนี้อันไหนเบรกไอ้ก็ต้องเป็นตัวนั้นนะเนอะเพราะมันเป็นดิสคู่อะเนอะ
เออก็ถ้าเบรกหนึบกว่าก็ต้องตัวนั้นเพราะดิดหลัง เวลาเบรกพร้อมกันเนี่ย
อืมตัวนี้จะเหมือนจะเป็นชะลอมากกว่า ชะลอแล้วก็หยุดมากกว่า ฉะนั้นก็แต่อย่างว่ารถตัวนี้มันก็ไม่ได้ถูกสร้างไว้เป็นรถซิ่งอยู่แล้ว
ใช่ไม่ใช่
มันเหมือนใส่ชิลมากกว่า แล้วก็พอเครื่องมันใหญ่ขึ้นข้อดีของมันคือการกินรอบมันก็น้อยลง
อ่าอันนี้คือส่วนที่ชอบอีกส่วนหนึ่งก็คือเรา
ความเร็วประมาณเท่าไหร่มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่ที่วิ่งไปที่เคยที่พอจำได้เนี่ยก็คือความเร็วประมาณแปดสิบเนี่ย เกียร์ห้าจะอยู่ประมาณสักสามพันนิด
โหนิดเดียวเองนะ
ๆอ่า
ไม่มีกี่เกียร์นะคันนี้
มีห้าเกียร์
อ๋อรถนี้มีห้าเกียร์นะ
ใช
ใช่คือคือเกียร์สุดท้ายมันเกียร์ห้าบิดประมาณแปดสิบเนี่ยอยู่ประมาณสามพันรอบ
่ ใช่สามพันนิด
สามพันนิดๆก็ถ้าถ้าวิ่งร้อยก็อยู่ประมาณไม่เกินสี่พัน
ๆก็ประมาณสี่พัน
ประมาณสี่พันรอบโอ้
หรือแบบสามพันเก้าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจ
ก็ ก็คือรอบของเครื่องมันก็กินน้อยกว่าพวกรถรถทั่วไปที่มันเป็นเครื่องเล็กเนาะเพราะว่าบล็อกมันใหญ่นะครับโอเคทีนี้พอเรื่องการขับขี่เครื่องยนต์ก็ประมาณนึงนะครับแล้วก็เรื่องของไฟหน้าที่เป็นโคมแบบอ่านี่ครับรีวิวรันยาวเลยนะไฟหน้าเป็นโคมแบบโบราณแล้วติดเครื่องดิ
อ่า อ่า
อ๋อจะมีหลอดใหญ่ติดข้างบนนี้อันหนึ่งโอ้ได้ฟังเสียงด้วยนะครับนี่คือไฟสูง
ไฟสูง
โอเคอ่ะโอเคดับเครื่องก่อนไฟหน้าเป็นยังไงบ้างพี่ บอกแสงสว่าง
สว่างดีครับ มันเป็นหลอดห้าห้าทับหกสิบ
ห้าห้าคือห้าสิบห้าวัตต์
อ่าไฟไฟต่ำห้าห้าไฟสูงหกสิบวัตต์
ใช่ไหม อ๋อไฟสูงมันก็จะเป็นหกสิบวัตต์คือแรงกว่า
ใช่ อ่า
ก็คือใช้ไฟแรงแล้วถ้าเทียบกับตัว Interceptor ของพี่อันเก่า
ไฟแรง เท่ากันครับ แต่ว่าอันเก่านั้นมันทำโคมมาเปลี่ยนโคมมาเขาจะมีคล้ายๆกับตัวสะท้อนไฟ
อ๋อมีมี อ่ามีมีสะท้อนอยู่ด้านหน้า
อ่า
ก็เลยจะรู้สึกว่ากระจายดีกว่าหรือว่าอันนี้ดีกว่า
ชอบอันนี้มากกว่า
อันนี้ดูสว่าง
คือชอบอันนี้มาก
พอไหมถ้าเกิดว่าไม่ต้องติดใช้งานปกติเนี่ยต้องติดสปอตไลท์เพิ่มไหม
อืม ถ้ามันมืดๆจริงๆก็ติดไว้หน่อยก็ดีนะ
อ๋อก็คือแต่ถือว่ามาตรฐานก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่อะไร
ครับ อย่างตัวแต่จริงๆถ้าเทียบโคมอ่ะที่แบบว่าโคมเดิมๆไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ
นะแล้วชุด อ่ะ ต่อ ครับ
ก็มีอีกตัวนึงก็คือ ซี บี ห้าร้อย เอฟ
อ่ะ อาร์ ซี บี ห้าร้อย
อ่า ซี บี ห้าร้อย เนี่ยเขาจะเป็น หลอดเดิมๆเพราะว่ารู้สึกจะเป็นสามสิบห้าวัตต์
อืมแต่มันเป็นแต่มันเป็นหลอดรุ่นใหม่ใช่ไหมเอ๊ะก็หลอดไส้เหมือนกัน
ใช่ครับ แต่ตัวนั้นเก่าแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับห้าร้อยกับไฟอันนี้อันไหนน่าจะเข้มกว่ากัน
เอ่ออันอันนี้ครับ
ไฟตัวนี้โอเคกว่าเนาะ
อันนี้โอเคกว่าเพราะมันสว่างกว่า
สว่างกว่านะครับ
ห้าห้าห้าสิบห้า
ก็ชุดข้างท้ายก็เป็นโบราณเนาะก็เป็นไฟหลอดไส้หมดเลย ผมก็มาดูให้อ่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นหลอดไส้หมดเลยไม่มี แอล อี ดี เลยใช่ไหมเออเนี่ยไส้ข้างใน
เป็นหลอดไส้
ข้างๆไฟเลี้ยวแล้วไฟเลี้ยวโอเคไหมไม่มีให้ตัวด้วย
หลอดไส้
นี่เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวดิ นี่ก็เป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวทั่วไปนะที่เป็นแบบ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 ดั้งเดิมของเขา
ธรรมดาพื้นพื้น
แบบดั้งเดิมของเขานะครับ โอเคทีนี้ได้รุชุดระบบไฟระบบ หน้าจอไมค์ไมค์มีบอกอะไรบ้างก็เป็นเพนเลย ไฟสูงไฟต่ำ
อ่า
แล้วก็ม
อ่าต้อีงสตาร์ทถึงจะเห็นเกียร์
เกียร์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็เกียร์ใช่ไหม
ครับ
อันนี้เอ้าไม่มีเข็มน้ำมันเหรอ
ไม่มี
โอ้ความคลาสสิก
มีแค่บอกว่าตอนน้ำมันจะหมด
ก็คือว่าก็ต้องจำเอา
เท่าไหร่ มันจะขึ้นตั้งแต่ประมาณแบบ เอ่อใช้อย่างวันเนี้ยเติมก่อนมามาที่เนี้ยเติมไปสิบลิตร
อืม
ตอนนั้นคือมันเริ่มขึ้นแหละ
อืม
อ่า เห็นเขาว่ามันมีอยู่สิบห้าถังมันถังสิบห้าลิตรมั้ง
ถังสิบห้าลิตรโหถังใหญ่เหมือนกันนะสิบห้า
มันเตือนเตือนตั้งแต่เตือนตั้งแต่สิบลิตร ตั้งแต่เหลือ
ก็เหลือห้าลิตรอะถูกไหม
อ่าเหลือห้าลิตรก็ก็เติมละ
ก็คือให้เตรียมนะครับแล้วก็ก็มี เอฟ ไอ มีไฟ เอฟ ไอ ให้ก็คือเหมือนเป็นหัวฉีดถูกไหม โอ้โหได้ยินเสียง เสียงปั๊มติ๊ก โอเคแล้วนี้ก็คือเป็นพวกเตือนน้ำมันเครื่อง
อ่า อ่า ใช่
แล้วโหมดโหมดของรถมีอะไรบ้างครับโหมด มี โอ ดี โอ มีอันนี้เวทมีอะไรบ้างนะมีความเร็วอ่ะโอ้นี่มารถมัน
อ่า
สองพัน กว่าโลเองเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้รถคันนี้วิ่ง สองพัน กว่าโลครับแล้วก็มี
ตอนที่ได้มานี่พันสี่เลยแหละ
โอ้โหสุดยอดแล้วก็มีกดอีก มีอันนี้เป็นทริป
อ่า ทริป
มีกี่ทริปเนี่ยทริปเดียวโอเคมีอะไรอีกครับ
ทริปเดียว
เวลา ตอนนี้เราก็บ่ายโมงห้าสิบเจ็ดนาที
อ่า
กดก็กลับมาเป็นที่ โอ ดี โอ
อ่า
ก็คือเรียบง่าย สไตล์รถคลาสสิก
ใช่ใช่
อันนี้ อันนี้ติดเพิ่ม
ติดเพิ่ม
อันนี้เป็น อ่า อันนี้ก็คือเป็นรูปลั๊กแบบจุดบุหรี่
ใช่ครับ ไว้เผื่อเลือกเวลาไอหัวหัว ยู เอส บี เสียเงี้ย
อ๋อ มันเปลี่ยนได้
เราเปลี่ยนได้ ถ้าเราซื้อเป็นแบบ ยู เอส บีเลยมันก็เจ๊งเลยต้องมานั่งทำใหม่
ก็เจ๊งเลย โอเค
ซึ่งแบบนี้เนี่ยใช้ใน
ยอดเยี่ยม
ห้าร้อย เอฟ เนี่ยใช้มาสิบกว่าสิบปีแล้วมั้งก็ยังใช้ได้อยู่
ก็ยังดี ก็เลยเลือกที่เป็นแบบนี้ ผมก็ว่าเวลาไอ้พวกชาร์จ ไอ้พวกไอ้นี่นะ เติมลม อันนี้ต่อแบบไหนนะพี่
เออ อันนี้เนี่ยเราต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจ
อ๋อ ที่คุณทำเอง อันนี้ในคลิปคุณมี
อ่า ใช่ เพื่อที่จะแบบว่าควบคุมไม่ต้องเผื่อเผลอลืมไปอะไรเงี้ยลืม เพราะถ้าต่อตรงเข้าแบตเลยเนี่ย มันก็ถ้าสมมุติเราเผลอลืมดึงไอ้ตัว ยู เอส บี ออกกลับถึงบ้านแล้วลืมแล้วมันก็จะติดตลอดเวลาเดี๋ยวแบตอาจจะหมดได้
อ่ามันก็ติดตลอดเวลา โอเค อันนี้ก็คือว่าคัดกับกุญแจอันนี้ ก็คือปิดปุ๊บก็คือไฟตัวนี้ก็ดับเหมือนกัน
อ่า ใช่ โดยที่เราต่อผ่านไฟหรี่
อ๋อ ต่อผ่านกับไฟรี นี่คุณทำเองครับเนี่ย
ใช่ใช่
มีคู่มือไหมฮะ
ไม่มีครับ
คือเดาเองเลยพ่วงไป
อ๋อ มีที่ปรึกษาอยู่
อ๋อ โอเค แล้วนี่ใช้ที่ติดโทรศัพท์ เพราะอยู่ยุคนี้ก็ต้องมีมือถือหมดแล้ว
อ่า
อันนี้ของอะไรครับเนี่ย
อันนี้เหรอ
ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
ซื้อมาจากสามสองศูนย์นะฮะ
อ๋อ ก็คือเป็นที่จับโทรศัพท์ทั่วไป
อ่า ตัวนี้ก็ใช้มาตั้งแต่
มียางรัดไหม
ห้าร้อย เอฟ แล้ว
ไม่มียางรัดข้างหลังเหรอ
ยางรัดขาดไปแล้วครับ นี่ใช้มานะ อันนี้ก็น่าใช้มาเป็นสิบปี เมื่อกี้ก็หนีบมาตลอดทางก็ไม่มีปัญหา
อืมแล้วใช้ยางรัดธรรมดา ซื้อยางถุงแกง
อืม อ่า
ได้นะ ก็เผื่อๆไว้ก่อน <laughs> จังหวะมันเจ๊ง
ขอตรงนี้อีกนิดนึง
อ่าได้ครับ
เอ่อ ใคร ใครที่อยากจะต่อแล้วแบบว่าเผื่อใช้ปั๊มลมไฟฟ้าอะไรเงี้ย
อืม
แนะนำว่าต่อตรงเข้าแบต
อ๋อ
เพราะว่าปั๊มลมไฟฟ้ามันกินไฟเยอะกว่า ยู เอส บี
ดีไม่ดีเดี๋ยวดึงแบตฟิวเฟลขาดอีก
ใช่
นะ โอเคครับ
เพราะว่า Forza ขาดไปแล้ว
ยอดเยี่ยม อันนี้ อันนี้ อันนี้ชุดชิลหน้าที่ใส่มาให้เนี่ย อันนี้ของเดิมของแต่งเนี่ย
ของแต่งครับ
อันนี้ซื้อมาใส่เอง
เอ่อ ร้านที่ซื้อมาเขาให้มาด้วยครับ
อ๋อ โอเค นี่คือเราซื้อมือสองมานะ
ใช่
ก็แต่ดูก็เข้าทรงนะ แต่ก็คือได้กันได้ประมาณหนึ่ง
อืม ก็
ประมาณหนึ่ง
โอเคแหละ
เพราะว่ารถมันนั่ง เพราะตัว ตัวจะอยู่ไกลจากรถอยู่แล้ว ลมก็ผ่านไปนะครับ
หลักๆจริงๆพวกเนี้ยผมว่าดีตรงที่ว่ามันทำให้ลม ถ้าเราติดมือถืออย่างเงี้ย
อ่า
ลมมันไม่ตีมือถือเรามากกว่า
อืมคือให้ลมมันพัดผ่านหน่อย
ปลอดภัย <laughs> เดี๋ยวมือถือแบบว่า
<laughs>
<laughs> มือถือหลุด
ซวยไปอีกนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการนั่ง ดับเบิลยู แปดร้อย นั่งสบายไหมพี่ เบาะของมัน
นิ่มกว่า ห้าร้อย ไอ้ยนิ่มกว่า Interceptor เยอะเลย
นิ่มกว่า Interceptor นั่งสบายกว่า
แล้วก็เข้า
นี่คือเบาะเดิมใช่ไหม
เข้าอยู่ ใช่ใช่ใช่
ก็คือเรื่องเบาะก็คือสบาย แล้วคน คน คนซ้อนก็น่าจะโอเค
ก็นั่งสบายกว่า ถ้าเบาะเดิม
อื
Interceptor จะแข็ง
ม โอเคครับ ก็ถือเรื่องเบาะก็เป็นสิ่งที่ใคร โอ้โห แต่พอนั่งมันก็เตี้ยเลยนะ มันก็ ก็ไม่ได้ดูสูงมากนะ
ใช่ใช่จริงๆค่อนข้างจะเตี้ย
เออ
แล้วก็ตัวเนี้ยที่ที่ชอบอีกส่วนที่ชอบก็คือท่อมันเป็นแบบความคลาสสิกของมันอะ
อืม
ทรงของมันคือมันจะต้องนอนไปอะ
นอนกับรถ
ใช่มันผนัก
โอเคเอาเมื่อกี้ค้างเอาไว้ที่เรื่องท่อนะครับ ตัวนี้ท่อมันเป็นทรงตรง
อ่า เป็นท่อบวก
ก็คือ
แล้วก็ มันจะ ขนานไปกับพื้น
อืมแต่ถ้าเป็นตัวอินเตอร์มันจะเป็นยกขึ้น
ถ้าเดิมๆเลยมันจะยกขึ้น
มันจะคือเป็นปลายมันจะยกเฉียงขึ้นนิดนึง
มันจะเชิดเชิดอย่างนี้เลย แต่ว่า
อ๋อ
อินเตอร์ตัวที่ผมขับมามันเปลี่ยนปลายมาแล้วมันก็
ก็คือคล้ายๆอันนี้
คล้ายๆอันนี้แต่ว่าต่ำลงมาแล้วก็ท่อจะเล็กกว่านิดหน่อย
โอเคก็คือแล้วแต่ชอบแล้วกันอันนี้ประเด็นนี้แต่นี่คือพี่ชอบแบบนี้
ชอบ
ชอบแบบนี้แต่ว่าคิดว่าจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยน
ก็ถ้าเปลี่ยนก็เป็นทรงเดิม
<laughs> แต่เอาดังขึ้น
เอาว่าจริงๆนะเหมือนเดิมอ่ะ แต่ว่า ดัง
อยากชอบให้มันนุ่มๆมีอารมณ์
ให้มันมีมีเสียง เพราะนี่มันเสียงมันค่อนข้างจะเงียบ
ย่อ มันรถเดิมนะครับรถเดิมนะ
แต่เห็นเขาบอกว่าตัวตัวใหม่อ่ะ เสียงท่อดังแล้ว
อื
ดังไม่เกิน
ม
เก้าสิบห้า เดซิเบล
แต่อันนี้คือมันจะเงียบกว่า
เงียบมาก
ก็คืออยากได้อีกนิดนึง
อ่า ประมาณนั้น
ก็ไปซื้อท่อรุ่นใหม่ใส่ได้ไหม
อืม น่าจะไม่ได้นะ
อ๋อโอเค
ไม่แน่ใจ อ๋อ ท่อรุ่นใหม่ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นเซ็นเซอร์เหมือน Interceptor
อ๋อมีเซ็นเซอร์
มันจะมีเซ็นเซอร์สองอัน ตัวนี้มีเซ็นเซอร์อันเดียวอยู่ตรงกลาง
อ๋อนี่เป็นเซ็นเซอร์ของพวกชุดหัวฉีดก็คือไปซื้อถ้อยเสีย
เซ็นเซอร์ของทู
อืมอ๋อโอเคครับก็ไม่เหมือนกันแค่นั้น
ไม่เหมือน
โอเคทีนี้มาดูเรื่องโช้คหลังพี่โช้คหลังตัวนี้ปรับได้ห้าระดับ
ปรับได้ห้าระดับ อันนี้ปรับไว้อันดับระดับที่
แล้ว สอง อ่าพี่อยู่ที่สองเมื่อกี้เห็นละ สองจากนิ่มสุดถูกไหม นี่ไง
ว่าทำไมนิ่มๆ
หนึ่ง หนึ่งแล้วก็มาสองคือปรับได้นะครับ เป็นไงพี่ feeling ตัวนี้กับตัวอ่า Interceptor โช้คเดิมเหมือนกันทั้งคู่เอ๊ะ
เอ่อ ถ้าโช้คเดิมๆเนี่ย
ตัวนั้นตัวนั้นเดิมไหม
เดิมๆ
โอเค
ของอินเตอร์เนี่ย โช้คจะแข็ง
อืม
โช้คจะแข็งกว่า แล้วก็จริงๆ ถ้าเทียบแล้วอินเตอร์เหมือนจะหนึบกว่า
อ๋อคือเหมือนเข้าโค้งดีกว่า แต่ถ้าตัวนี้พี่ก็ยังไม่ได้ลองแบบตั้งแข็งเหมือนกัน
อ่า
ก็ถือว่าเอางี้ถ้า feeling ของที่พี่ขับก็คือรู้สึกว่าอันนี้น่าจะนุ่มนิ่มกว่า
นุ่ม เน้นนุ่มครับ
นุ่มนวลแต่ถ้าตัวอินเตอร์จะกระชับกระชับหน่อย
ใช่ใช่
นี่เบอร์สองอยู่เดี๋ยวลองตั้งเดี๋ยวค่อยตั้งเพิ่มได้ใช่ไหม
อ่า
อ่าโอเคก็เรื่องช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับแล้วเรื่องยางที่ติดรถมาให้เป็นไงบ้าง
ยางอันนี้ดีกว่าอินเตอร์ติดรถเยอะเลย
อันนี้เป็น Dunlop Road เลยเนี่ย Roadster
นี่ขนาดยางแบบตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดแล้วยังนิ่มอยู่เลย ลองมากดดูเลย
นี่คือยางปีสองพันอ๋อรถปีสองพันสิบเจ็ดใช่ไหมเออว่ะเนื้อได้อยู่เลยนะ เนี่ยเนื้อมันดึงดึง
นิ่มมาก
ก็คือยางที่ติดรถมาดีกว่าให้เขารู้สึกดีกว่า
ใช่ แล้วก็บังโคลนก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นเลยไม่ได้ไม่ได้เหมือนตัวอินเตอร์ของผมที่
อืม ก็คืออันนี้ได้เป็นโครเมียมมาเลย
ใช่ ได้มาแบบนี้เลย
นี่โลโลหะใช่ไหมโลหะ
โลหะหมด อันนี้ก็โลหะ
อ๋อ นี่ก็โลหะอยู่แล้วถังน้ำมันฝา
อันนี้พลาสติกฮะหรือเปล่า
ฝาปิดฝาปิดแล้วก็โคนบางคนหน้าก็เป็นโลหะเหมือนกัน
อ่าใช่
โอเคแล้วถ้าตัวอินเตอร์เป็นอะไรอ่ะ
เห็นว่าเดิมๆเป็นพลาสติก แต่ว่าตัวที่ใส่อยู่มันเป็น
มันเป็นของแต่งอยู่แล้ว
เป็นของแต่งมันเป็นสแตนเป็น เป็นมีเนียมอยู่แล้วมั้งมีเนียมชุบ
ตอนนี้ก็ล้อเนียมเหมือนกัน
เออ
เอามาดูเรื่องล้อทีนี้ล้อเนี่ยใหญ่กว่าอินเตอร์
เออล้อหลังสิบแปด
ล้อหลังเบอร์สิบแปดนิ้วล้อหน้า
ล้อหน้าสิบเก้า
ล้อหน้าสิบเก้านิ้วถ้าเป็นอินเตอร์ล้อหน้าเป็น
สิบแปด
สิบแปดล้อหลัง
เคยคิดจะเอาจริงๆเคยคิดจะเปลี่ยนอินเตอร์
เอาล้อชุดนี้มาใส่
เปลี่ยนล้อให้แบบเปลี่ยนล้อให้เป็นแบบว่าล้อสิบเก้าได้ไหม เปลี่ยนแบบบางโคลนให้มันเป็นแบบ
คือให้มันสูงขึ้น
เปลี่ยนท้ายให้มันเป็นแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันถ้าจะทำอะไรเงี้ยเปลี่ยนรถดีกว่า
ก็คือ <laughs> คือสำหรับบางคนบางคนที่ขับขับอินเตอร์อยู่ก็อยากจะได้ feel ไปใหญ่แบบนี้เพราะว่าอันนั้นถ้าอินเตอร์ล้อหน้ามาเท่าไหร่นะสิบแปด
สิบแปด
ล้อหลังก็น่าจะสิบเจ็ด ถูกไหม
เออล้อหลังก็สิบแปดหน้าหลังเข้า
อ๋อคือหน้าหลังของอินเตอร์จะเป็นสิบแปดทั้งคู่แต่พอ ดับเบิลยู แปดร้อย ให้ล้อหน้าสิบเก้าเลย
อ่า
เพื่อให้แบบหน้ามันจะเชิดๆหน่อยนะ
คลาสสิก
คลาสสิกแต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นคือตอนนั้นคือตอนที่ขับอินเตอร์ความรู้สึกก็คือเหมือนว่าอยากจะ ให้มันล้อใหญ่ๆแบบนี้ทำนู่นทำนี่
อ่าคือความรู้สึกแบบนั้นอะคือจริงๆแล้วผมว่า Interceptor มันเหมือนผมขับ ซี บี ห้าร้อย ที่เป็นคลัตช์ที่เป็นทรงคลาสสิกอะ
อืม
แม่งเหมือนกันเลย
แต่พอมาทำเป็นแปดร้อยก็รู้สึกแตกต่างชัดเจน
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนแน่นอนคือแตกต่าง
ไม่เหมือน ไอความรู้สึกก็อย่าง อย่างที่บอกอาจจะชินกับ ซี บี ห้าร้อย ด้วยก็เลยรู้สึกว่าไอ้ ซี บี ห้าร้อย เนี่ยขับแล้วรู้สึกคือจากคันนั้นมาอินเตอร์รู้สึกไม่แตกต่างรู้สึกปลอดภัยเหมือนกัน
อื ม
อันนี้ ยังไม่ชินรถด้วยมั้งเพราะว่า น้ำหนักรถแล้วก็ตัวความความแรงของเครื่อง
ระบบเบรก
เบรกอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมก็คือยังรู้สึกว่าเดี๋ยวขอขี่สักพักหนึ่งให้ชินชินก่อน
อืม
คือแรงบิดมันเยอะกว่าแล้วก็ระบบเบรกก็เป็นแบบดำด้วย อาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนนิสัยการขับขี่อีกนิดหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ คำถามนิดนึงตอนที่พี่ซันบอกอ่าพี่โชคบอกว่าผมตอนที่ซันขึ้นไปเนี่ยพี่สังเกตว่าพี่บอกระวังความร้อนตรงนี้มีความร้อนไหมเพราะว่าขาลงมาโดนเนี่ย
ร้อนร้อนร้อนเมื่อวานนี้
ถ้านุ่งขาสั้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมผมขาสั้นเหมือนเดิม
เมื่อวานนี้อย่างนี้เลย
ขาสั้นแต่พี่ลองนั่งดิมันมันเป็นยังไงมันจะโดนยังไงอ่ะทุกคนดูนะครับอันนี้คือเครื่องมันจะไม่มีหม้อน้ำนะ
ใส่ขาสั้นอย่างนี้เลย ตอนขับไม่เท่าไหร่
แต่เวลาเราอย่างเงี้ยเออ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 
ไอเนี่ยตอนขับไม่เท่าไหร่
แต่ตอนที่
มีปัญหาตอนเข็น
อ๋อเพราะเวลาเราเข็นเนี่ยมันจะมี
ข้างนี้ไม่เท่าไหร่มาดูข้าง
อ๋อเหรอ อ๋อคือข้างนี้คือมันติดกับแข้งเลย
เนี่ยมันจะมีจังหวะแบบ
แต่ว่ามันเป็นข้างจานไฟปะ
ปะเข้าไป
อ๋อแต่มันก็ร้อนเหมือนกัน
โดนมาอ๋อ
ก็จะรู้สึกเจ็บคือฝั่งนี้จะร้อนกว่านะครับ
ร้อนแต่ว่าก็
ก็คือเวลาเข็น
ร้อนแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาก็ไม่ถึงขั้นกับพองอะไรเงี้ย
แต่คือรู้สึก
รู้สึก
มีรู้สึกมีรู้สึกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตของรถรุ่นนี้แต่เข็นง่ายกว่า
เห็นง่ายกว่า
เพราะมันเตี้ยนะครับและนี่นี่นี่ชุดท้ายที่คุณไปไป modify มาชุดนี้อันนี้คือกระเป๋าหลังอันนี้คือมาจากชุดตัวอินเตอร์ป่ะ
ไม่ไม่อันนี้ของคาวาเลย
คือชุดชุด rack ข้างนี่ของคาวา
อ่าแต่กระเป๋าเนี่ยก็คือย้ายจากอินเตอร์มา
กระเป๋าชุดมา มาใส่ก็คือชุด rack มาอย่างเดียวอันนี้อันนี้ต้องโมไหมไม่ต้องโรงงานคิดมาดีแล้ว
หาซื้อมือสองอย่างเดียวครับสภาพนี้
อ๋อ ก็คือเป็นกระเป๋าห้อยข้าง
ของคาวาโดยตรงสำหรับรุ่นนี้โดยตรงรุ่นมันเป็นจริงมันเป็นของรุ่นแปดร้อยกับรุ่นหกห้าศูนย์
คือใส่กันได้หมด
ใช่คือแปดร้อยกับหกห้าศูนย์เนี่ยใส่ได้กันหมดทุกอย่าง
อ๋อคือต่างแค่เรื่องของเครื่องอย่างเดียวที่ซีซีไม่เท่ากันใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
โอเคแต่คือรูปทรงรูปลักษณ์ข้างนอกเนี่ยล้อเลยเท่ากันหมดเลย นะครับอันนี้นิดนึงซีซีจริงๆมันเท่าไหร่นะพี่บอกผม
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามซีซี
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามซีซีนะครับก็เป็นเครื่องตัวใหม่ของก็เป็นเพราะไม่ใช่ตัวใหม่นะเป็นปีของพันสองพันสองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด
ก็โอเคก็อันนี้คำถามสุดท้ายละรวมๆรอบคันก็ประมาณนี้เดี๋ยวตอนท้ายให้ฟังเสียงท่อ ฝากถึงคนที่กำลังมอง ดับเบิลยู แปดร้อย คืออาจจะมาจากรุ่นอื่นอะไรเงี้ยพี่มีความแนะนำว่า ยังไงบ้างถ้าคนที่แบบเอ้ยหยุดจะมาขับ ดับเบิลยู แปดร้อย เนี่ย ต้องยังไงบ้าง สำหรับคนที่ชอบเดียวกับแบบพี่อ่ะ
ถ้า ถ้าคนที่ชอบ รถคลาสสิกแล้วก็ทรงที่มันมีความเป็นคลาสสิกเนี่ยตัวนี้จริงๆมีความเป็นคลาสสิกมาก อ่าเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกหลานของ บี เอส เอ
อืม
อ่า บี เอส เอ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกของอังกฤษนะครับแต่ ถ้าใครที่อยากได้ความทันสมัยเข้ามาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยความปลอดภัยเพิ่มมาอีกนิดนึงก็ต้องเป็นตัวใหม่
อืม ครับ ปีสองพัน
เป็น ปีปีนี้เลยก็ได้ครับ
อ๋อ
ปีรุ่นปีใหม่ๆเลยอ่ะสองศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์สองศูนย์อะไรเงี้ย
ก็คือมีระบบดิสเบรกเพิ่มมาให้หน้าหลัง
อ่าใช่ใช่
และ เอ บี เอส ไหม
เอ บี เอส
โอเคก็คือถ้าเกิดว่าแนะนำถ้าอยากจะเล่นก็
ถ้าชอบความเป็นคลาสสิกแต่เออชอบคลาสสิกแต่มีความเป็น
เดิมๆโอเค
modern ก็ต้องเป็นรถรุ่นใหม่ๆแต่ถ้า ชอบความคลาสสิกที่แบบว่ามันดูโบราณโบราณ
เดิมๆ โบราณโบราณ
จริงๆก็ feel นี้แหละครับต้องไปหามือสองเอา
เพราะว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่าก็จะเป็นดิสของคิตาโกะอะไรนะโทคิอะไรวะโทคิโกะนะครับ
อ่าเป็น
จานหน้า
disc จานแบบนี้เลยผม
จานแบบนี้เลย
ผมชอบว่ามันจานแบบนี้มันสวยดี
อืมแบบคลาสสิกนะครับแล้วก็ล้อหลังก็เป็นดัมเบรก
แล้วก็ เป็นดรัมเบรก
ก็ให้ความรู้สึกแบบ
คลาสสิก
คลาสสิกชัวร์ๆนะครับก็อันนี้ต้องฝากไว้แล้วก็ สายชิลเนาะข้อคนสายคลาสสิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายชิล
อ่า
นะโอเคแล้วเดี๋ยวเรื่องนิดนึงเรื่องช่วงล่างโช้คอัพเป็นไงบ้างนะครับขี่
นิ่มครับออกไปทางนุ่มนวล
สำหรับ ดับเบิลยู แปดร้อย นะ
ใช่
ก็โอเคแล้วรอบคันก็ราวนี้ผมก็รีวิวจากการใช้งานจริงดีกว่าเนาะ
อ่า
พวกสเปครถเดี๋ยวนี้ก็หาจาก ในเน็ตกันได้อยู่แล้วโอเคคิดว่าคลิปนี้ก็ยาวเหมือนกันนะ
ใช่เลย
<laughs> เดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาสั้นๆของ ดับเบิลยู แปดร้อย ก็ไปดูที่ช่องช่องอะไรครับอันนี้
อ่ะ
ช่องคุณโชคชื่อช่องอะไรครับตอนนี้
ช่องช่องที่จะลงชื่อทำเองก็ได้บายโชคครับ
โอเคทำเองก็ได้ by โชคเดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับก็ใครสนใจสไตล์รถ ดับเบิลยู แปดร้อย รุ่นนี้อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่านะก็สลับมาจากอ่า Interceptor ของพี่โชคก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับประมาณนี้โอเค bye bye จ้ะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงท่อของเจ้าอันนี้ท่อเดิมนะเดิมโรงงานนะครับอ่ะมาฟังครับ เออมันเงียบว่ะ โอ้ ปิดดิ โอ้มียิงด้วย มีเสียงยิงท่อด้วยนะ โอ้ โอเคประมาณนี้ท่อมันก็ก็เพราะดีนะ อันนี้คือเสียงท่อสูบมันขึ้นลงพร้อมกันใช่ไหม โอเคก็ขอขอบคุณพี่โชคมากครับสำหรับคลิปนี้สำหรับ w แปดร้อย คันใหม่ของพี่โชคเย้ๆนะครับผม
Are you ready to go? How are you doing? How are you doing? What you know yourself? How are you doing? How are you doing? How are you doing? Let's bring it all together. How are you doing tonight?